สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod ไฟกระพริบ GTA SAN นะครับ เราจะลงนั้นต้องมี CLEO 4 ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งทั้งตัวโหลด mod แล้วก็ CLEO 4 ไว้ใต้ลิงก์ใต้ คลิปนะครับ เดี๋ยวมาทำวิธีแรกนะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้ว เข้าไปใน ที่โหลดของเราที่โหลดไว้นะครับเนี่ยครับ ชื่อนี้นะครับ Emergency Mode เราก็แตกไฟล์เสร็จแล้วเราได้ไฟล์นี้ขึ้นมา เราก็เปิดนะครับ ไปที่บินแล้ว พอเข้าได้แล้วเราก็เปิดไปในตัวเกมของ เรานะครับ เซฟไว้ไหนก็เปิดออกมา เนี่ยนะครับ ตัวเกมผม แล้วก๊อป3ตัวเนี้ย เข้าไปในตัวเกม แต่ผมจะไม่ก๊อปใส่ซ้ำนะครับ ก๊อปเสร็จแล้ว ให้เรามา ดูใน mod ที่เราโหลดมา เนี่ยนะครับ Emergency Mode แล้วก็จะมี ตัวลงนะครับ กดเข้าไปแล้วก็จะ ขึ้นอันนี้แล้วให้เรากดโอเค แล้วก็ ที่เราลง GTA ไว้อยู่ตรงไหนเราก็เปิดไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กด Intel Mode ก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการลงมอแล้วครับ ขอบคุณ